To join forces.
ส้มองุ่นกล้วยแอปเปิลเชอร์รี่ นี่ไงเรากระโดดหมุนล้น โอ้ยเจ็บ โรนัลดู นี่ไงล่ะตอนนั้นเขาสอนผมมา โอ้โห โอ้โหดูซะก่อนลูกมง โอ้โห เอ๊ะผมแหลกเหรอ ที่ผมโดดไม่ขึ้นเป็นเพราะผมแหลกหรือเปล่าวะ เอ้า พี่ โดดลงไปทำไมอ่ะเฮ้ย เห็นป่ะเมื่อกี้มันมีคนโดดลง เหลือสองคนว่ะ เหลือสองคนอีกแล้วอ่ะ อ่ะเริ่มมีการจับมันเกิดขึ้นว่ะ เฮ้ยดูดิโดนตีไม่ตก เอ้า แหลกชัวร์อยู่ดีก็ลงไปเองวะเฮ้ย เรามาดูภาพช้ากันอีกครั้งครับ เฮ้ยมีคนโกง นี่ไงล่ะโหสุดยอดว่ะ ผมอะแม่งเอ้ยสุดยอดแม่งโหตบมือให้เลยโคตรสปิริต ไม่ยอมให้คนโกงชนะว่ะ เฮ้ย the best moment เห็นมะเนี่ย เฮ้ยถามจริง เอาแล้วว่าสองคนแล้วว่าทุกคน เฮ้ย เอามุมกล้องอีกแล้วโอ้โห เฮ้ยกด เพื่อนเพื่อนเอาไข่มา โอ้โดนล้วง เรียบร้อยดิเอาสิบสามอ่ะสิบเจ็ดสิบแปดสิบเจ็ดสิบแปดสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบหกตกรอบนี้สุดท้าย เนี่ย มีไหมขอร้องละอย่ามีเลยนะ นี่ไงล่ะ วายวายเอาหลด นิสัยไม่ดีแกเป็นคนเลวโอ้ไม่ ดูยืนขวางทำไม เฮ้ยหล่นอ้า เอามาดิโดนลุมอ่ะ โดนลุมโดนลุมอ่ะ โดนลุมอ่ะเอาเฮ้ย หากท่านชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และถ้าท่านต้องการรับชมความสนุกแบบสดๆ แล้วก็ไปที่ twitch dot tv slash ไนน์ get rex และกด follow พร้อมกับกระดิ่งไว้เหมือนกันนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมแบบสดๆ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ